วันนี้ สอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรมาอีกแล้วครับ หา พระมาให้สะสมพระดีๆนะครับสวยๆเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้เอาพระสายอีสานใต้นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เกจิองค์หนึ่งเหมือนกันครับ ปี สองห้าหนึ่งหก นะครับ หลวงพ่อพานะครับ วัดโพธิ์ทองนะครับ บ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มาดูรายละเอียดกันครับ ครับ ครับเหรียญกระไหลเงินนะครับ หลวงพ่อพานะครับ วัดโพธิ์ทองบ้านยาง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกแท้แน่นอนครับ ครับ เพราะว่าเป็นของทางบ้านคุณแม่ผมนะครับ อันนี้เคยขึ้นคอคุณแม่ผมมานานนะครับ เป็นกระไหลเงินนะครับ หลวงพ่อพานะครับ วัดโพธิ์ทองบ้านยางครับ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เกจิองค์หนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงของบุรีรัมย์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกครับ เปิดเอาไว้ที่ สองพัน บาทครับ สนใจนะครับ ทักมานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ หลวงพ่อพานะครับ วัดโพธิ์ทองบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า นะครับ ก็หายากอยู่นะครับ พระปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ สวยกิ๊บครับ ก็สภาพสึกตามการใช้นะครับ นะครับ ก็มีการหลุดลอกบ้าง แต่ว่าไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีไม่มี สึกนะครับ ก็เปิดที่ สองพัน บาทครับ สนใจ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า นะครับ หลวงพ่อพานะครับ วัดโพธิ์ทองบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ สนใจ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก เจ็ด เก้า ครับ อาจารย์เบิ้มท่าแพนะครับ รับรองรับประกันแท้แน่นอนนะครับ เนื้อกระไหลนะครับ กระไหลเงิน นะครับเก่าตามสภาพนะครับ สวัสดีครับ